โตนึกถึงเจียวไข่ค่ะ
โตไม่เคยเจียวไข่นั่นนะครับโตไม่เคยเจียวไข่นั่นนะครับนะครับคือปัญหาเจียวไข่ยังไงครับ
<laughs> เอายีขึ้นดับไฟ เป็นอะไรชีวิตยุ่งยากมาก
สวัสดีครับผมโตศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้กลับมาพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยพี่โตพี่โตไปชิมอาหารมาแล้วทำไมไม่หัดทำอาหารบ้างก็ได้เพิ่ม skill ในการเป็นพ่อบ้านให้กับตัวเองวันนี้เลยเรียนเชิญคุณหรีดมานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหรีดนะครับคุณหรีดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ ต้องกราบสวัสดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> โตวันนี้เมนูนะคะขอบอกเลยว่าต้องเป็นอะไรที่ทุกคนชอบข้าวผัดคะน้าปลาเค็มไร้คลื่น
ครับ และ
ไร้คลื่นไม่มีคลื่น
แป๊บนึงคุณหรีดครับตอนที่ผมบอกทีมงานว่าผมอยากหัดทำอาหารเนี่ยผมก็คิดว่าแบบข้าวคะน้าปลาเค็มในในใจในหัวผมเนี่ยโตโตคิดว่าแบบก็เป็นอาหารที่เราทำกินที่บ้านกันมันไม่ได้จะมีคลื่นหรือไม่มีคลื่นหรือมันต้องมาจากมาเก๊าหรือฮ่องกงด้วยเราแค่คิดว่าเราคิดว่าครับ
คิดยังไง โต เราจะกินทั้งทีท้องมีเท่านี้
ครับ ฮะ
ถ้ากินแล้วไร้อารมณ์นะอย่าไปกินกินแล้วต้องได้สุขนิยมแล้วต้องกินแล้วจำได้
ฮะ โอ
นี่เลยปลาเค็มไร้คลื่นอันนี้ทำการหั่นไปเรียบร้อยแล้ว
้ ปลาเค็มอะไรขึ้น ครับ
มาอยู่ในนี้เพราะเราจะไปผัดตัวละ สี่พัน บาท
ฮะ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 
ทำไมถึงต้อง สี่พัน ทันทีที่เขาตกปลาขึ้นมา
ครับ
นอกจากคลื่นไม่มีแล้วตกปึ้งปั๊บคุณเค็มเดี๋ยวนี้เลยก็เอาเกลือใส่เข้าไปเลยคุณต้องเค็มในขณะที่ดิ้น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 
อ๋อ
นี่คือกลิ่นที่ต่างกัน
อ๋อ
ถ้าเราจะบอกสอนคุณโตนะคะเพราะว่ารายการนี้ชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นต้องเลิศจริงๆมันถึงจะสมอ่าแล้วเราก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวแยกกันปกติ
อืม อันนี้คือไข่แดงนะครับ
คุณโต
รอด้วยครับอันนี้ไข่ขาวครับ
เอาละเราก็มีอยู่แค่นี้มีไข่แดงมีไข่ขาวมีคะน้า
คะน้า
แบ่งก้านระหว่างนะคะก้านกับใบเราจะเริ่มทำกันเลยไหม
ได้ครับ
แต่วันนี้เนี่ยถ้าหลีทำให้โตอ่ะมันก็ไม่ใช่รายการที่เป็นโตทำวันนี้โตต้องทำเองละ
ครับ คุณหลีดนั่งตรงนี้นะครับโดยที่คุณหลีดไม่เห็นด้วยใช่เป็นสิ่งอย่างเดียวครับผมจะทำตามเสียงที่คุณหลีดบอกว่า
นั่งตรงนี้เลย ทำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเค
ต้องทำอะไรบ้าง
โอเคได้เลยค่ะ
อ่า ตอนนี้นะครับเรามีฉากกั้นเรียบร้อยนะครับคุณหลีดไม่เห็นว่าผมทำอะไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆนะผมก็อยากให้คุณหลีดเห็นเพราะว่าผมจะอุ่นใจกว่าไม่เป็นไรครับคุณหลีดครับเราจะเริ่มจากการทำข้าวผัดคะน้าปลาเค็มครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือครับ
ค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วเปิดเตา
เปิดเตาก่อนใช่ไหมครับ
เปิดเตาเอาสักเลขเยอะๆเลยโถ
สิบ
สิบสองเลย
ครับ
เสร็จปั๊บเห็นไหม
คุณหลีดครับมันไม่มีไฟอะครับ
คือมันไม่มีไฟเพราะว่าถ้าเกิดโตดึงกระทะออกไฟมันก็จะหายไปเพราะมันเตา induction
เตาอะไรนะครับ
induction
เป็นยังไงครับเตา induction เนี่ยครับ
โอ้โหมันเป็นแสนนะโตขา
อ๋อแค่ตัว
มันเป็นแสนมันเลยแบบว่ามันไม่สามารถแยกจากกันเลยนะคะ
ครับ อ๋ออ๋อคือเปิดปุ๊บร้อนเลยอ่า
อ่าน้ำมันเทเลย
น้ำมันเทเยอะไหมครับ
เยอะเยอะเพราะเรากำลังจะทำไข่เจียวนึกถึงไข่เจียวค่ะ
ครับเยอะกว่านี้ไหมครับอ๋อเยอะแบบเยอะแบบ
ไม่เห็น
อ๋อเยอะแบบประมาณครึ่งกระทะหรือว่าประมาณแค่หนึ่ง
ต้องเยอะเลยค่ะ
เยอะเลยครับ
ค่ะถูกต้องเพราะเดี๋ยวเราต้องเจียวไข่โตนึกถึงเจียวไข่ค่ะ
โตไม่เคยเจียวไข่นั่นนะครับโตไม่เคยเจียวไข่นั่นนะครับนะครับคือปัญหาเจียวไข่ยังไงครับครับ ใส่น้ำมันแล้วเสร็จปุ๊บเราต้องทำ
อ่าร้อนแล้วใช่ไหมโตเพราะมันสั่งร้อนแล้วเอาไข่แดงลงแล้วเอาตะหลิวยีเลยเป็นฝอยทอง
ร้อนแล้วครับ ครับ นี่คือเทลงไปเทไข่แดงลงไปเลยครับ
เทลงไปแต่ต้องต้องยีทันที
ใช้อะไรยีครับ
ตาหลิวค่ะตาหลิวโตค่ะตกลงโตไม่เคยทำกับข้าวเลยเหรอเนี่ยอยู่แต่เปียโน
ไม่เคย ตะหลิวอันนี้คือ
ได้ทุกตะหลิวค่ะที่โตถนัดได้หมดเลย
อันนี้นะครับตะหลิวนี่
รีบว่าเร็วๆรีบได้กินน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยร้อนเกิน
แล้วครับ เทลงไปเทเทลงไปแล้วก็ตีเลยครับ
เทแล้วยีเลยเทลงไปเลยค่ะ อ่ายีเลยยีปั๊บขึ้นปุ๊บยีเป็นฝอยทองไม่รู้จะได้รับประทานหน้าตาไข่อย่างไรเพราะว่าฉากมันกั้นเอาขึ้นเลยต่อขึ้น
ยี อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาขึ้นเอาเอาอะไรขึ้นครับ
เอาขึ้นเอา
เอาอะไรขึ้น
เอาไข่ขึ้น
เอาไข่ขึ้นอ๋อโอเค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 
เอารถไฟก่อนไหมรถไฟต้องรถไฟ
รถไฟคืออ๋อ
รถไฟลงรถไฟลงเนี่ยน้ำมันเดือดไปอ่ะรถไฟปิดก่อนอ่ะโอเค
ผมก็งงอยู่ว่ารถไฟมารถไฟอ๋อ
รถไฟ
งงรถรถรถไฟมาตรงไหนอ๋ออ๋อ
อันนั้นมันปูนปูนนะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เอาละเอาขึ้น
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อตักตักตักไข่ขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ
ตักไข่ขึ้น
โหนี่มันลงแป๊บเดียวมันสุกเลยนี่ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวน้ำมันเดิมเนี่ย
น้ำมันฟูๆแล้วครับอ่า
อ่าน้ำมันเดิมเอาไข่ขาวลงแล้วทำลักษณะเดียวกันเอานี่ไม้ติดโต
ครับ
ที่เป็นตะหลิวที่เป็นแบบมีรูอะโตหาที่เป็นแบบมีรู อันนั้นไม่ได้ไม่ได้โตอันล่าง
อ๋อนี่ครับ
อ่านั่นแหละค่ะจะได้ตักง่ายไงอ่า
อ๋ออ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ผมซุ่มซ่ามครับคืออุปกรณ์มันไม่พร้อมครับเมื่อกี้อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมแล้วโอเคขึ้น
อ่าน้ำมันยังอยู่ครบไหมคะโต
น้ำมันยังอยู่ครับ
น้ำมันยังอยู่ครบ
เราทำไงต่อครับเราเพิ่มไฟ
อ่าเปิดไฟไข่ขาวลงทำลักษณะอาการเดียวกัน
แล้วเรา อาการเดียวกันคือเทลงปุ๊บแล้ว
เทลงปุ๊บอ่ายีด่วนเลยยีเลยเออโอเคยีเอายีขึ้นดับไฟ เป็นอะไรชีวิตยุ่งยากมาก รีว่าคุณผู้ชมดูแล้วนะคะอาจจะเก้งก้างแต่รีว่าอร่อยเพราะว่ากลิ่นหอมของไข่มาแล้วอ่ะดับไฟลงเอาไข่ขาวขึ้นต่อจากนั้นปลาเค็มแล้วโตห้ามทำปลาเค็มไหมนะสี่พันนะนะ
ครับครับ
แล้วตอนนี้บินไม่ได้ด้วยสายการบินไม่มีนะโตหมดเลยนะ
ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับมีอ่า
โอเคอ่าตอนนี้โตลองดมน้ำมันว่าหอมไหม เพราะมันจะมีกลิ่นของไข่ที่เราเจียวไข่เวลาปลาเค็มลงไปทอดเนี่ยหนึ่งจะหอมปลาเค็มสองเจอกับไข่อันนี้คือ
อ๋อหอมครับ หอมแล้วครับหอม ครับ
double หอมเลย
อ๋อนี่เราเราจะเอาปลาเค็มใส่ครับ
ตอนนี้เอาปลาเค็มลงแต่ว่าห้ามเปิดไฟแรงอ่าปลาเค็มลงค่อยๆทอดห้ามให้แข็ง
อ๋อ
โตขาอันนั้นปลา
อ๋อ
เขาหั่นให้โตไว้แล้ว
อ๋ออันนี้หั่นไว้แล้วอ๋อ ผมก็งงว่าโอ้นึกว่าให้แกะเอง
อ่าลงไป
ครับลงปุ๊บ
อันนี้โตค่อยๆทอดถ้าน้ำมันรู้สึกว่ามันร้อนน้อยโตก็เพิ่มเบอร์ห้า
ค่อยๆทอดนี่คือเราก็ยีๆไปใช่ไหมครับ
อ่าเพราะว่ามิฉะนั้นเดี๋ยวมันเพราะมันเหลือชิ้นเล็กแล้วไงคะ
หอมก็คือฟองมันขึ้นแทบจะ
นั่นแหละยิ่งฟองขึ้นยิ่งเยสเลยโตก็เขย่าเขย่านิดหน่อย
ไม่เห็นเลยอ๋อเหรอครับอ๋อ
อ่าไม่ต้องกระทะไม่ต้องเขย่านะคะ
เขย่านี่เขย่าอะไรครับคุณ
เขย่าตะหลิวค่ะโต
อ๋อผมนึกว่าเขย่ากระทะ
อ่าทีนี้โตคิดว่าปลาเค็มสุกยัง
ครับ ดูยังไงครับสุก
ก็คือเนื้อไม่แดงอ่ะหรีดว่าน่าจะสุกเพราะว่ามันหั่นชิ้นเล็ก
ใช่ครับน่าจะน่าจะได้ครับ
โตก็เอาปลาเค็มเนี่ยคลุกลงข้าวเลยค่ะ
ผมผมมีชามข้าวอยู่ให้ผมเทลงไปเลยครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะต้องตักปลาเค็มเหมือนกับตักไข่อ่ะดับไฟก่อน
ดับไฟครับดับไฟแล้ว
อ่าแล้วก็เอาตะหลิวเนี่ยค่ะตักปลาเค็มไปใส่ในข้าวมันก็จะกลายเป็นข้าวคลุกปลาเค็มแล้วเขย่าเลยใช่ ดังนั้นข้าวผัดคะน้าปลาเค็มของเราเนี่ยจะไร้น้ำมันเลยมันจะไม่เหลือน้ำมันเลยเพราะว่ามันสะเด็ดไปหมดแล้ว โตขาเราไม่เอาน้ำมันนะคะ
ครับเนี่ยนี่ครับทุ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 บ
เราต้องเขย่ามันนะคะ
อ๋อ
อ่านั่นแหละค่ะ
โอเคโอเค คุณหลีครับทำไมเราถึงทอดทุกอย่างผ่านน้ำมันที่ใช้ไข่
คืออย่างนี้ค่ะปกติข้าวผัดทุกจานเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะใส่ไข่อยู่แล้วทีนี้เวลาเอาไข่ใส่ลงไปเนี่ยมันใส่ทีหลังพอใส่ทีหลังเนี่ยความหอมมีไหมมีแต่ไม่สุกวิธีที่ดีที่สุดก็คือด้วยการเจียวไข่เอาไข่มาล้วนๆแล้วเราไม่ชอบน้ำมันเพราะว่าเรากินน้ำมันมันไม่มีประโยชน์ตอนนี้เรากำลังจะเอาไข่แดงอะค่ะโตเฉพาะไข่แดง
อ๋อ อ่าเฉพาะไข่แดงครับ
คลุกลงไปในข้าวเลยค่ะ
ไข่แดงคลุกไปในข้าว
อ่าลงไปในข้าวเลยไข่ขาวไม่นะคะไข่ขาวอย่ามาท็อปปิ้งแค่ลำพังแค่นั้นยังอร่อยเลยยังไม่ต้องผัดเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าไข่อร่อยแล้วปลาเค็มอร่อยแล้วขอให้เป็นข้าวที่ดีๆและต้องเป็นข้าวเมื่อวานนี้
ครับเฉพาะไข่แดงนะครับ อ้าวทำไมอะครับทำไมข้าวเมื่อวาน
ถ้าข้าวหุงวันนี้เนี่ยข้าวมียางมันเกาะกัน
อ๋อต้องเป็นข้าวที่
ต้องข้าวเมื่อวานนี้มันก็จะเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนี่คือเคล็ดลับเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยครับคลุกแล้วครับแล้วยังไงต่อครับ
ตามด้วยพริกไทยค่ะพริกไทยโตอย่าใส่เกลือนะคะเพราะว่าปลาเค็มเค็มแล้ว
พริกไทยครับ พริกไทยครับพริกไทยครับ
พริกไทยเอาใส่ลงไปโตชอบมากชอบน้อยเอาตามโตชอบ
เยอะไหมครับ โอเคครับ
อ่าคลุกต่อไป
คลุกต่อไป
ค่ะ
วันนี้แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ
อ่าใช่ไหมเปิดลิ้นชักใหม่แล้วเอาช้อนแล้วชิมชิมแค่ลำพังข้าวเนี่ยยังอร่อยแล้วเลยโตจะได้รู้ว่ามันเค็มยัง โอเคไหม
อืมอร่อยครับ
ใช่ไหม
อืม
อ่าตอนนี้น้ำมันทั้งหมดที่อยู่ในกระทะเนี่ยค่ะโตต้องเททิ้งหมดทำไมจำเป็นต้องใช้กระทะนี้คะเพราะมันมีกลิ่นปลาเค็มมีกลิ่นไข่ซึ่งมันดีอยู่แล้วน้ำมันเราไม่เอาเลยอ่าน้ำมันไปเก็บ ร้อนร้อนโตระวังร้อน
อะไรอะไรร้อนครับ
วางถ้วยก่อน
อ๋อ
เพราะน้ำมันมันร้อนเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละอ่ะเปิดไฟเอาข้าวลงแล้วตามด้วยคะน้าแล้วค่ะเอาก้านลงก่อนแล้วตามด้วยใบ
เปิดไฟเหมือนเดิม ไฟสุดเลยใช่ไหมครับ
สุดไปเดี๋ยวโตผัดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เอาเบอร์เก้า
เบอร์เก้า
ค่ะอ่ะลงหมดเลย นั่นนะคะแล้วก็เริ่มทำการผัดข้าวผัดที่จะอร่อยต้องได้กลิ่นกระทะอ่าตอนนี้จะเป็นฝีมือคุณโตของจริงแล้ว
ครับ เฮ้ยนี่ถ้าถ้าได้นะครับถ้าดู
อ่าโตไม่ต้องเขย่ากระทะนะคะโต
ครับครับเขย่าตะหลิวอย่างเดียวครับ
กับสายสะโพกได้ค่ะ
ได้
โตขาเอาก้านคะน้าลงแล้วตามด้วยใบคะน้าอ่าแล้วก็คลุกเลยอย่าเพิ่งใบนะคะใบสุดท้ายเพราะใบสุกเร็วกว่าอีก
อ๋อครับผม
เสร็จปั๊บตามด้วยใบ
ครับตามด้วยใบ
ปึ๊บ เหยาะพริกไทยอีกนิดนึงค่ะโตพริกไทยอ่า
พริกไทยอีกนิดหนึ่งครับ
อ่าจบ
ครับผม
อ่าคลุกเคล้าเอาเปิดไฟสิบสองตอนนี้เพื่อให้คะน้าร้อนให้มันผสมกลมกลืนกับข้าวหลีดได้กลิ่นแล้วหลีดรู้เลยว่าข้าวผัดจานนี้อร่อย
ใช่ไหมครับ นี่
ดับไฟตักใส่ชามได้เลยค่ะจบเรียบร้อย อันนี้ท่าทางอาการของคุณโตตักขึ้นใส่ชามเนี่ยถ้าท่าทางดีเนี่ยนะคะก็แสดงว่าโอเคแต่ถ้าเก้งก้างก็จะไม่ได้เลยค่ะคุณโต
ครับ อ๋อ อ๋อนี่ครับมัน
เอาละก็ให้แฟนๆทำตามคุณโตได้เลยนะคะ
โหนี่คือดูรู้เลยว่าอร่อยแน่แต่
อ่ะแต่ยังไม่จบนะโตยังไม่จบโอ้เราจะให้สมบูรณ์แบบ
เอาละครับเดี๋ยวครับ ต้องมีไข่ขาวเหลืออยู่
ท็อปปิ้งด้วยไข่ขาวแล้วก็หอยเชลล์แห้งที่เรียกว่ากังฮูหยู
ตักไข่ขาว
ไปท็อปปิ้งบนข้าว
บนข้าวเลยครับแล้วเราต้องคลุกอีกไหมครับหรือไม่ต้องแล้วครับ
ค่ะ ไม่คลุกค่ะไม่คลุกค่ะวางท็อปปิ้งไปเฉยๆเลยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะหอมมาก
โอ้โห
แล้วก็มีกังฮุยหยูคือหอยเชลล์แห้งวางไว้ให้โตเรียบร้อยโตวางบนไข่ขาวเลยค่ะยังไม่ต้องบี้หรือถ้าอยากจะบี้นะคะโตบี้อย่างนี้ให้มันกระเด็นกระดอนอยู่บนข้าว
บี้ยังไงนะครับบี้ยังไงนะครับ
นี่ค่ะโตบีบบี้แล้วก็กระจุยเลยหมายว่าโปรยเลย yes อ่าเป็นไงจบแล้ว จบแล้วโตชิมได้ไหมอ่ะ
ชิมได้เลยครับ
ตรวจได้ยังเอาละจะมาตรวจละโอ้โห
ได้เลยครับ
โต
ครับ
ข้าวผัดเป็นไงพอใจในตัวเองหรือเปล่าเอางี้ก่อน
พอใจนะครับ
เดี๋ยวเรามาชิมหลังจากที่ของหลีดทำด้วยเทน้ำมัน
ครับ เทน้ำมันแดง
เราก็เตรียมไข่แดงเอาแล้วนะหลีดลงแล้วนะคะโต
คุณหลีบอกว่าลงเพื่อให้เป็น
ปึ๊
ให้มันให้มันเหมือนแบบเหมือนฝอยทอง
บไฟทอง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 
ฝอยทองคือยังไงครับ
รีบใส่ข้าวเลยจบ ปลาเค็ม
ใส่ปลาเค็มก่อน
อ่าหลีดลดไฟเพราะเดี๋ยวมันไหม้อ่า
อืม
นี่โตเห็นไหมปลาเค็มต้องได้อย่างนี้
ครับผม
เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาคลุกข้าวหลีเจ้านี่ลงเอาละนะโตหลีลงแล้วนะ
ครับ
ผัดเลยค่ะเสร็จปั๊บเอาก้านคะน้าลง
ฮะ
นี่ไงเห็นไหมโตหอมไหมหอมไหม
หอมครับ
แบบนี้เลยหอมมากเลยอ่ะเสร็จปั๊บ
ครับ ท็อปปิ้ง
ไข่ขาวท็อปปิ้ง
อืม
อืมอืม
ตอนนี้นะครับข้าวผัดคะน้าปลาเค็มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันครับ นี่เรามานั่ง
ปาร์ตี้ข้าวปาร์ตี้ข้าว
ปลาคือกับข้าวเยอะมากนะครับเริ่มที่อย่างแรกเลยเริ่มที่ข้าวผัด
คะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็มก่อนอย่างแรกนะครับคุณหลีคิดว่าของโตเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เรารับชมพร้อมๆกันลีจะตักข้าวของคุณโต
ครับ
และ ลีจะตักข้าวของลีดเอาสีก่อน
อ่า สีผิวเลย
ความต่างเป็นยังไงคะ
คือจริงๆอะครับถ้าของผมอะมันก็ดูโอเคนะครับคือดูไม่ดูแย่ไม่ดูขี้เหร่นะครับถ้าไม่มีของคุณหลีมาเปรียบเทียบอยู่ข้างๆนะฮะ
ค่ะ ชิมทั้งคู่
ชิมทั้งคู่
ว่าของคุณโตเป็นยังไงอ่าชิมของโตก่อนเลยโตคะแต่ข้าวผัดถ้าจะอร่อยต้องบีบมะนาวนิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่ง
ชิมของผมก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ นิดนึง
ปึ๊บพอ
ขอบคุณครับ
น้ำปลาพริกขี้หนูไหมคะเรามีครบทุกชนิดเลยนะคะอ่าอันนี้แบบพริกไทยถ้าเป็นเมืองนอกเขาไม่ใส่เลยลีก็จะชิมของคุณโตด้วย
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ นี่คือ นี่คือพริกน้ำปลาบ้านคุณหลีต้องใส่ถ้วยขนาด
พริก เบญจรงค์ค่ะใช่ค่ะ โตต้องพูดความจริงนะค่ะ
ผมจะซื่อสัตย์ครับในการให้คะแนน อืมก็ไม่เร็วนะ
อะไรคือไม่เลวตัวเม็ดข้าวเป็นไง
เป็นก้อนยังเป็นก้อนๆอยู่แล้วก็แบบ
มันเป็นก้อนๆหลีชิม
อืมต้อง ต้องฟังคุณหลิน
คือได้กลิ่นเฉพาะปลาเค็มที่มันออกมาเลย
มันไม่โดนข้าว
แต่มันมีน้ำมัน คือกัดเข้าไปแล้วมันมีน้ำมันไง
ผมจะบอกคุณหลินว่าตอนที่คุณหลินให้เอาน้ำมันออกครับผมผมเทแล้วมันมันยังมันยัง
อืม มันยังเหลืออยู่
ไม่ใช่ครับ แต่ผมไม่
แล้วตอนที่ตักใช่ไหม
ใช่ครับมันยังเหลืออยู่
คือมันยังมีน้ำมันอ่ะ
คือมันต้องเทออกให้หมดจริงๆอืม
ใช่คือต้องเกลี้ยงเลยโตเอาหลี
เอาครับ
อืมเอาเลยค่ะโต
แค่ครับผม
อ่าลองดูสิคะ มันเนียนมันนัวมัน อธิบายไม่ได้อะโต เป็นไงฮะโต
อืม ข้าวมันเป็นแบบเม็ดๆแล้วมันก็มีรสชาติของของข้าวของความไหม้เกรียมๆของกระทะใช่ไหมครับ
อืม และตัวปลาเค็มอ่ะมันมีกลิ่นไปอยู่ในข้าวแล้วเจอกับไข่เข้าไปอีกและหลีก็อยากให้ทุกคนได้ทำแบบนั้นโตคะเพราะหลีรู้ว่ายังไงโตก็ต้องกลับไปทำอีกแล้วก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานอันนี้เป็นเมนูที่บอกเลยว่าวิธีทำยังไงวัตถุดิบเป็นยังไงเรียงยังไง
ไม่มัน อืม อืมใช่ครับ มีสูตรเลยด้วยครับ ว้าว เรามีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ
สี่ชุดค่ะ
specially prepared for สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นเกมกันก็คือให้คุณเขียนมาข้างใต้คอมเมนต์เลยว่าข้าวผัด
อืม จานเนี้ย
คะน้าปลาเค็มไร้คลื่นสูตรคุณหรีดเนี่ยคุณจะเอาไปทำให้ใครทานเขียนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเลือกให้
อืม แต่โตขามยังไม่จบนะข้าวผัดเนี่ยถ้าโตมาที่บ้านหลีดก็ต้องมีสปาเกตตี้ปูพริกเหลืองเพราะคุณโตเป็นคนชอบทานปูมากปูคอนโด
ครับ ครับ ครับ
และได้ยินมาว่าคุณโตเนี่ยเคยไปเรียนที่เกาหลี
นะครับอันยอง
ก็จะขาดกิมจิไม่ได้อันนั้นเป็นแบบทั้งต้นนะคะโตอ่ะโตยังไม่จบนี่ค่ะโต
ยา นี่คืออะไรครับ
บัวลอยทุเรียนไข่หวาน
บัวลอย
โตเดี๋ยวฝากไปให้น้องไบร์ทด้วย
ครับ <laughs> ได้ ได้เลยครับปกติคุณหรีดจะเตรียมทุเรียนมาเยอะมากผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินทุเรียนครับ
อืม แต่ว่าแฟนผมชอบแต่ว่าแฟนผมชอบ
ครับขอบคุณคุณหรีดที่ช่วยพูดให้ครับขอบคุณครับ
ใช่ไหมโต โตไม่ชิมไม่ได้โตต้องชิมโตชิมชิมเหอะ อืม
อืม
เป็นไงโตโตต้องพูดความจริง
ผมปกติเป็นคนที่ไม่กินทุเรียนนะแต่แบบอันนี้อร่อยครับมันแบบเหนียวๆแบบนุ่มๆ
นัวนัวนัวยังไง อืมนี่คือบัวลอยน้ำกะทิทุเรียนอันนี้ฝากให้คุณไบร์ทไม่ให้คุณโตแตะต้องอ่าโอเค
อืม นะ ได้ครับขอบคุณครับ
โตขาเรายังมีทุเรียนก้านยาว โตทุเรียนก้านยาวอันนี้ทุเรียนของจริง
อันนี้ ผมเชื่อเลยครับว่าอันนี้ทุเรียนของจริง
แล้วโตจะไม่ชิมสักนิดเหรอ
อันนี้ นะ
โตเอาหน่อยนะ
เดี๋ยวผมผมขอกลับไปฝากไป
เอากลับไปฝากไว้เห็นไหมนี่คือความที่เขาเล่นกับไฟเป็นนะ
ฝากฝากไปครับ ไม่ใช่ผมเราเราเราเอาไปฝากคนอื่นไงครับวันนี้นะครับคุณหรีดโตต้องขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
จริงๆแล้วต้องแบบกราบขอบคุณเลยนะครับคุณหรีด
อันนี้ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โต
ไม่ใช่ คือวันนี้มีความสุขมากที่แบบคุณหรีดมาแล้วก็แบบสนุกสนานมากได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารได้กินของอร่อยไม่พอได้ของกลับไปฝากอีกนะครับต้องขอบคุณมากแล้วก็อยากให้คุณหรีดครับช่วยฝากช่องทางติดต่อเลยคุณหรีดมีรายการอ่ะฝากบอกชาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยว่ามีที่ไหนบ้าง
รายการอาหารเนี่ยนะคะ ติดตามหรีดได้เลย Happy Life ของคุณหรีดนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีทุกเช้าวันเสาร์
อืม
แล้วก็รายการที่ไปการันตีร้านอาหารจันทร์ถึงศุกร์นั่นคือเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ทั้งสองรายการคือช่อง สาม กด สามสิบสาม รายการชื่ออร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube หรีดก็จะออกทุกเที่ยงของวันเสาร์เลย
ฝากผลงานคุณหรีดนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะหวังว่าจะมีความสุขขอบคุณคุณหรีดนะครับขอบคุณครับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลาไปก่อนครับคุณหรีดครับเราไหว้แบบศักดิ์สิทธิ์มากครับผม
ขอบคุณค่ะ อ่าอย่างนี้เลยนะคะ
วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ